สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมหนักใจ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเนี่ยไม่อยากที่จะไปซ้ำเติมสถานการณ์และซ้ำเติมใครบางคน ผมก็ดีใจนะฮะที่เห็นน้องๆแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคน ได้ออกมาแสดงทัศนคติของตัวเองว่าที่ผ่านมาตัวเองเคยอยู่ในกปปส เคยไปเป่านกหวีด เคยไปเรียกทหารมาปฏิวัติ มายึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากประชาชน ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของข้อมูล ที่เราได้รับข้อมูลมากน้อยแค่ไหน ที่เราจะมองการไกลแค่ไหนว่าเพศภัยของเผด็จการที่จะทำให้สังคมไทยประเทศไทย มันเสื่อมทรุด มันเสื่อมทราม มันย่ำแย่ มันตกต่ำบางคนก็อาจจะมองเห็นมากกว่าเรา บางคนก็อาจจะมองไม่เห็น แต่สิ่งที่พวกเราดีใจนะครับ ก็คือหัวใจของหลายๆคนมันน่าเคารพ รู้ตัวว่าผิดอย่างขอโทษ รู้ตัวว่าสนับสนุน ยังออกมาพูดกับสังคมว่าต่อไปจะไม่ทำอีก อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หัวใจยังประเสริฐอยู่ เราอภัย ไม่โกรธและเราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ้อมแขนของประชาธิปไตย ที่มันกำลังจะเบ่งบานด้วยมือของพวกเรา ความคิดของพวกเรา และก็ของทุกคนด้วยครับเหนื่อยใช่ไหม ชีวิตคนไทยวันนี้ สิ่งดีๆที่มีคงต้องสาบสูญหมดเวลาให้คนเข้ามาเกื้อกูล สติสะทุน อย่าเป็นผู้นำต่อไป หัวเป็นคนสมองคือควาย พูดไม่อายตัวดีคนเดียว ช่างกิ้งกอกกักคราคดเคี้ยว จิตใจเหี่ยว มันเหี่ยวมันแปรปรวน ว่าจะหยาบคาย แค่ควายขอมีกระพวนหัวคนหัวขวด หัวควายแมงโคตรหวย ผู้คนต้องสวย วัคซีนล็อกโกงกินได้ ล็อกดาวน์ลำบาก จนเจ๊งตายมากมาย เพราะมึงไอ้ควา บริหารเฮงสวย หัวคนหัวขวด หัวควายแมงโคตรหวย ผู้คนต้องสวย วัคซีนล็อกโกงกินได้ ล็อกดาวน์ลำบาก จนเจ๊งไปกี่ลาย เพราะมึงไอ้ควาย บริหารเฮงสวย เพราะมึงไอ้ควาย ประยุทธ์เฮงสวย ขอบคุณมากนะครับ